แต่สิ่งที่คุณต้องทำนะคือ
นี่ค่ะเอฟ ซีทุกท่าน นะฝนตกโปรยๆเลยนะคะอวบหน้ากอดจ่าแอน
ต้องไม่ นะนำเฟกนะฮะ ตัวเลข Data ต่างๆนะ
เออเนาะ เออ
เข้าสู่ส่วนกลางนะ
เห็นไหม
มันเคยมีคนทำนะมันเคยมีคนทำ
ถ้าคอยผอมก็ว่าคอยผอม
ดู
เจ้านายจับได้นะฮะโอ้โห
เอาอวบอย่างเงี้ยแหละดีแล้ว
หนทางนะนะหมอกทั้งนั้น
มันอับอายมากนะฮะ
นี่ค่ะ
อ่าคลิป
คุณอยู่ไม่ได้
เนาะ
นี้ก็ขอจบแค่นี้นะจ๊ะพี่น้อง
แล้วนะครับนะฮะ คุณต้องพิจารณาตัวเอง
เออถ้า
อย่าลืม
นะถ้าในบริษัทนะฮะ
คอยอวบในหน้ากอดเด้
ชม
คุณต้องพิจารณาตัวเองนะฮะ
กดดูแล กดปัดกวาดช่องยายจำลองให้ละอาให้ละเอียดอ่อนนะคะ
เจ้านายอาจจะแบบเอ็นดูคุณรักคุณนะฮะในผลงานที่ผ่านมาที่คุณทำดีนะ
อืม
ช่องเรานี่ช่องสายฮาค่ะไม่ช่องสายป่วนนะ
แต่นะฮะ แต่บางทีเขาก็เกรงใจคุณ
เออช่อง
คะ
ในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
เราช่องสายฮานะแม่
สายฮา
เขาก็จะไม่กล้าไล่
คอยบอก
คนอื่นห้ามมาป่วนถ้าคนไหน
คุณออกนะฮะ ถึงแม้ว่า
เออ
ป่วนคนนั้นหน้าดำค่ะ
กฎระเบียบของบริษัทนะอาจจะกล้าไล่คุณออกได้
เออแม่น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 
อ่า
แต่คุณเป็นคนเก่าคนแก่คงกล้าไล่คุณออกนะฮะ
นะคะขอจบบ๊ายบายคุณ
อืมบายบายกู๊ดกู๊ดนะคะ
คุณต้องพิจารณาตัวเองว่าจะอยู่ตรงนั้นได้ไหมนะฮะอันนี้คือพี่เสือเล่าให้ฟังในเรื่องของการทำงานในองค์กร
อันนี้เราไม่ได้เอาหมวกมานะคะ
แต่การมาอยู่ที่นี่นะเราไม่ใช่องค์กรนะ
จ้ะ
วันนี้นะน้ำหมอกเยอะค่ะ
เราไม่ใช่บริษัทเราไม่ใช่
อุ๊ยแต่มันติดทนมากเลย
พี่น้อง
เราไม่มี policy
มองไม่เห็นภูเลยค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะหมอกเต็มเลย
ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่คือ
น้ำหมอกเยอะจังเลยนะ
นี่นะคะ
รับผิดชอบตัวเองเขาเรียกว่า
นี่นะคะ
มาไว
หมอกมากเลย
เต็มเลยนะ
รู้สึก
หมอกเยอะมาก
คะนี
ว่าการมาอยู่ร่วมกันในสังคม
่ เต็มเลยนะคะ
มันเป็นที่เดียวในโลกนะครับ
นี่ค่ะ
เปอร์
โอ้ยอิจฉา
มันเป็นที่มันเป็นที่คนรู้จักทั่วโลกแต่มันทำยังไงให้
อิจฉาคนมี มีรถอันรถยัง
คนที่มองอยู่ทั่วโลกนั้นนะฮะรักเรานะ
เนี่ยค่ะ
รถไฟฟ้าจังเลยอ๋อไปถ่ายคลิปก็ไม่ได้เดินค่ะ
มองไม่เห็นภูเขาเลย ใช่ค่ะเพราะที่ที่นี่เป็นทะเลหมอก
เราต้องการจัดการชีวิต
นะคะถ้า ยิ่งเป็นฤดูหนาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
อิจฉาแน่น้อยนึง
สิ่งที่พิเศษได้
อา เมืองในหมอก เหมือนเราอยู่ต่างประเทศอย่างนั้นนะ มันเป็นภาพบรรยากาศเป็นโอโซนที่บริสุทธิ์นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
ผมในวงคนอื่นนะ
นะคะ อยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมที่นี่นะคะ
พี่เสือไม่ทราบว่าเขาคิดอะไรเขาทำอะไรอยู่
ชื่นใจหนาวบอนะคะ
นั่นคือจุดยืน
นะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเย็นๆนะคะพี่ยุคนทอนนะคะ
เขามีบุญวาสนานะเราไม่มีเนาะเราได้แต่ย่าง
จ้ะ นะคะเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะ
น่ารัก
แล้วก็มันเหมือนสายฝนโปรยปราย เหมือนกับละอองฝนนะนะ อ่า มันเป็นหมอกนะ ที่จริงมันเป็นหมอก
รู้นะ
ที่จริงมันไม่ใช่ฝนตก
เดินนี่แหละเราจะได้ไม่ต้องเป็น
นะคะ มันเป็นละอองหมอกนี่เพิ่งครั้งแรกนะคะ ที่แอดแอนได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้
การ
มีครั้งแรกนะคะนี่ค่ะวันนี้นะคะ
อิจฉาค่ะอิจฉาคน
มุมมอง
ที่เขา
ค่ะ
วิสัยทัศน์
ขับรถผ่านไป
รู้สึกว่าสดชื่น
คือเรามาอยู่
ผ่านมาเขาถ่ายคลิป
มาก
ก่อนที่จะมา
เขาก็ไม่ได้เดิน
นะคะหมอกเต็มเลยค่ะ เอฟ ซีทุกท่านอ่ะพาให้ดูใหม่นะคะ
เราเป็นแค่ทีเป็นแค่
อิจฉาจังเลย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรตระหนัก
เห็นไหมคะมองไม่เห็น
อิจฉาจน
นะ
ทางเข้าหมู่บ้าน
ตาลูกวาวแล้ว
ควรตระหนักตรงนี้เสมอว่าเรามาเรา
กกอกเลยค่ะตอนนี้ ป้ารีบกดให้น้องแอนแล้วค่ะกกอกน่าอยู่มากจ้ะจ้ะ
ต้องทำให้ดูกับข้าวนะ เป็นที่รักนะเป็น
นะคะ
อิจฉาจนตา
ที่
<coughs>
ลูกวาวนะก็ค่อยเป็นคนที่
อ่าเรียกอะไร
นี่ค่ะ
มันมีคำพูดอยู่นะ
นี่ค่ะทางนี้ก็ไปทางกกตูมนะคะนี่ค่ะ
คำพูดองค์กรบอกว่า ลูกน้องที่ดีนะ
อ่านะคะ
ได้นะ
นี่
ต้องทำให้เจ้านายดูดี
หนาวหมอก
อันนี้
เป็นคำพูดที่สั้นๆนะ
เมืองเหนือเพื่อสาวเมืองใต้
แต่ว่ามันชัดเจนมากนะ
อ
เมื่อวานนี้ค่อยเห็นกืบตัวหนึ่งไหน
มนะคะเพลงเพราะก็มานะคะ
แต่คุณนำปัญหามาให้หัวหน้า
ว่ากบตัวนี้นะตัวเบลอ
นะคะ
นะคุณนำภาระนะฮะ
เลย
น่าอยู่จังอ่า
ความปวดใจนะ
นะคะ จ้ะสวัสดีค่ะ
คุณคุณคือนำนำอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้นะที่
ภาษาญี่ปุ่นนะคะสู้ๆให้หัวใจด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
มันไม่สร้างสรรค์นะมาให้หัวหน้า
นะคะ
นี่ดูชั่ว
คุณก็แปลว่าคุณเป็นลูกน้องที่ไม่ดีนะฮะ
ต้นอันนี้นะมันขึ้น
นี่ชัดเจน
นะคะ
ธรรมชาติ
นะฮะ
นี่นะคะ
ไม่มีใครมาปลูกนี่แต่ว่านี่นี่
การเป็นลูกน้องที่ดีนะคือ นะการทำให้หัวหน้าดูดีนะฮะอันนี้ก็เหมือนกัน
ที่เขาไปปลูกตามกรุงเทพ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
นะเรามาอยู่ตรงนี้เราเป็นเหมือนกับ
มันขึ้นธรรมชาติ
คนที่มา
นี่นะคะ
อาศัยนะชื่อเสียง
เหมือนเหมือน
อ่า ในนี้ก็มีน้ำนะคะ
ของป้าในการทำมาหากินเป็นอาชีพ
น้ำเอ่ย
ทำให้เรามีราย
ไม่ใช่
น้ำนอง ไหลลง
มันอาจจะทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่
ให้ดูค่ะให้ดู
เสียงดังฟังชัดป้าลอง
ว่าเราก็ เรารับผิดชอบแค่ตัวเราเองนะมันมันมันเป็นเหมือนหลักการง่ายๆนะมันเป็นหลักการ
พี่ปินสวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะแม่ลอยกระทงลอยในนี้เนาะ
จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข
โอ้ลอยนั่นนี่ก็ได้
เออ สวัสดีค่ะ
อัน เวลาหั่นเราก็เอาอันนี้มาถาง
พี่เสือเป็นคนพูดเยอะบางครั้งอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เวลา
เนาะเพราะเพราะมันจะได้มีที่ตั้ง
ถางแล้วก็มีที่ลง
สื่อสารมวลชน
ที่
ค่ะ
มา
ทำเป็นสะพานลงไปลอยกระทงเนาะ
จ้า
เพราะฉะนั้นพี่เสือจะเป็นคนที่
เออ ยายรองน่ารักตลอดเลยใช่ค่ะ
วันเพ็ญ เดือนสิบสองน้ำ
เราทำงานองค์กรใหญ่ๆมาหลายบริษัท
น้ำนองเต็มตลิ่ง
มาเล่าสู่กันฟัง
เราทั้ง
ทั้งหลายชายหญิง
เอ๊ะทำไมเสือพาไป
สนุกกัน
กันจริง
ไปไหนไม่เห็น
จริงวันลอยกระทง
วันลอยกระทง
ทำอะไรอยู่บางครั้งก็จะมีช่วง
ลอย
ลอยลอยกระทง
ช่วยลุงทำงาน บางครั้งก็ใส่
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้ว
เราสุขใจบุญก็ส่งให้เรา
แล้วสุขใจโอ้โหลอยกระทงก็มานะคะเอฟ
พี่เสือเคยเป็นตัวแทน
ซี ทุกท่าน
บุญชูไปแล้ว
ยังไม่ถึงวันลอยกระทงลอยกระทงก็มานะคะ
ไปแล้วค่ะแม่ไปแล้วยายโลงร้องเพลง
อ๋อไม่ไม่ไม่หนูพอดีหนูมีธุระค่ะแม่
อืมนะคะ
เอ้ย
ตัวแทนพนักงานนะดีเด่นอะไรแบบนี้อันนี้คือไม่ได้อวยตัวเองนะเป็นการเล่าให้ฟังเล่าสู่กันฟังนะ
นะคะ อืมนี่นะคะ
เซลบุญชูค่ะ
คือเราเป็นคนที่เจ้านายรัก
บุญชูแกเป็นคนน่ารักนะคะ
เจ้านายจะไว้ใจเราในการทำงาน
นี่นะคะนี่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน
บางครั้งเจ้านายก็ไม่อ่านนะไม่อ่านไอ้
อ่าพี่ปิโก้สวัสดีค่ะ
เรียกว่าโมนะ memo เลยเขาเรียก memo เนาะไม่อ่าน memo ที่เราเสนอไปด้วยซ้ำนะคือเจ้านายไว้ใจเราเซ็นอย่างเดียว
พอถามแม่ผู้ใหญ่ดิว่า แม่ผู้ใหญ่จะลำตัว
ฮะ
อันนี้ก็คือเป็นความภูมิใจส่วน
ไหนไล่ไปถามดิ
อ่าเอฟซี
ตัวนะ
ทุกท่านแม่แม่ลองถามแม่ผู้ใหญ่ว่าจะลำตอนไหน
ตั้งแต่เรียน อะไรแม่
ว้าวแฮะ
เบา
คือสิเว้าแท้เจ้าเนี่ยเศร้าเว้าเนาะหึ
มาดาม
มาดามมาเซลนะ
มาดามบอกว่าแท้
มาดามมาเซลเสือพาไปคือสเว้าแท้
วันนี้สามแดงเลยนะฮะ
นี่ค่ะสามแดงเลย
วันนี้วันอาทิตย์
แดงยายจำลอง แดงยายจำลองแดงแอนแฟมิลี่นะฮะ
วันอาทิตย์ต้องแต่งตัวให้
ค่ะ
แต่ง
แล้ว
ดาว
ตัวให้
ก็แดงเสือพา
พี่ดาว
สวยนะคะแอน
ไปนะ
อ่าแม่ว่าสังไหน
สามแดงเรียงกันอยู่
แต่ว่ายายจะไปเปลี่ยนชุดแดงนั้น
อ่าอ่า
เอาเชงวับกว่านี้
ยายจำลองเดินมาจน
เชงวับดะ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 
เบ้าแท้
แอน
จ้าแม่
แดงวับ
ห่วยนะฮะ
อ่า เอฟซีทุกท่านดูนะคะ
ไม่ละไม่ละไม่ละ
มาดามนะมาดามจะร้อง
ดูนะคะ
ผู้ชาย
เพลง
ชอบตรงไหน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 
มาดามจะร้องเพลงนะพี่เสือโมมากไปนะ
ขอถามหน่อยสิ เอ็มร้องเพลงไม่ได้อะ
เออ
ขอบคุณคุณปิ่นครับพยายามสวัสดีพี่เสือนะ
สวยจังทะเลหมอกหนาวหรือเปล่าน้องแอน เออมันหมอกลงค่ะ
สวยจังขอบคุณคุณชน
หมอกลงนะคะวันนี้หมอกลงเต็มเลย
คุณพรโชคดีที่มีพี่เสือเข้ามาร่วมงาน
ยายคุณศีล
ขอบคุณคุณ
เอาเพลงไอ้หนุ่มรถไถ
คุณต้อยนะพี่ต้อยนะถ้ายูทูบทุกคนนะคิดเหมือน
ที่ยายลง
อยากหนุ่มรถไถ
พี่เสือมีความ
ไถมาก็
ไลน์นะขอบคุณครับนะฮะ
ไอ้หนุ่ม
คุณเทพมากคุณวานีนะครับผมคุณ
อีหยังเนาะมันขึ้นว่าไงนะ
บ่บ่ฮู้ค่ะ
สุวรรณ คุณวานีสวัสดีพี่เสือคนที่รักสวัสดี
ได้ขี่รถเก๋ง
เก่ง
ครับคุณเคนสวัสดีครับนะฮะ
ฟังเพลงลู กทุ่ง
คุณธวัชชัยนะ
โอ้มาฟังเพลงแต่เช้า
อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ
ป้าตาชอบหมอกที่กกอกมากค่ะ
ส่งหัวใจมาให้นะครับผม
หน้าพี่ดำคว่ำด้วย เหงื่อใคร
แล้วครับครับผมนะ
ไม่ยังวันนี้แอน
กันหมอกค่ะ
วิน สบายดี
กดไอ้น้องแอนแล้วนะคะจากอุบลค่ะแม่หนูก็เราลองมาได้ยุคนั่น
ว่ายุคไหนก็ยุคนี้แหละเออฟังเนี้ย
หนูลองได้แต่หนูลองได้แต่ยุคว่า ลำไยเชอรี่น้องวายมีตั้งมากมายไม่ยอมเรียกกันหรือว่าน้องเมย์น้องอันน้องโบน้องอันน้องปั่นก็ลิงดีน้องเมย์ชื่อเท่จะตายแล้วแล้วแต่ใครเรียกกันนะเนี่ยหรือมา
น้องแฟนน้องพีน้อง
น้องเฟน้องเฟิร์นเป็นอย่างบ่เอิญล่ะคุณพี่สวัสดีครับพี่มอมแมม
รักคุณพี เธอหรือจะมีไหมนะอันต่อต่อ
เธอหรือจะมี
มีแฟนดีดียัง
คนดีคนดีอย่างฉัน
สวดทรงนี้
สวดทรงนี้
ลูกครึ่งแบบมาด้วยกัน
ลูกทุ่งแบบมาริกัน
เปลี่ยนสไตล์ทุกวัน
เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นให้ทันสมัย
ทันสมัยจมูกดู
บูกดูสั้นเป็นกลมเส้นผมก็ทำให้ไหล
เส้น ก็ทำให้ไหล กระเป๋าก็พกพอลาย
ไม่มีกระเป๋ามาแม่
กางเกงก็ยีนรีวายมาเรียกลำไยละคิดดูให้
ก็ดีรีวายก็ ไม่ก็คิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้
คิดคิดดูให้ดี
คิดคิดดูให้
ให้ดีนะคะอย่าเรียกลำไยนะคะ ไม่ได้เห็นหลายวันงานเยอะสวยใหญ่เลยนะจ๊ะจ้ะ
อันที่เดินมาน่ะใครเจ้าจำได้บ่ น่ะ
หนูนา หนูนาทีซี่
บอก
จ้ะ นะคะอันนี้ก็เป็นความสนุกสนานร่าเริงนะคะสวัสดีค่ะคุณมอมแมมนะคะ พี่มอมแมมมาแล้วค่ะเสน่ห์กกอกเสน่ห์เมืองหมอกลุงพลป้าแตนนะคะใช่ค่ะเป็นเสน่ห์เมืองหมอกจริงๆแม่มาสวัสดีค่ะ พี่รัชยาหัวเราะเลยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้ำหมอกค่ะ
โอ้ยมีความสุขมากเลยนะคะนี่นะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายจำลองอีกนะคะ เอาจากร้อยคลิปในมือเนี่ยอ่าถ้าไม่ได้ร้อยคลิปไม่เลิก
อ่านะคะก็ เอาถาดออกแล้วนะคะพอเอาถาดออกแล้วก็บินได้เลยค่ะ พี่สุนิสาสวัสดีค่ะ สนุกกันใหญ่เลยน้องแอนบรรยากาศดีมากใช่ค่ะ
มีแต่ มีแต่เมื่อวานนี้ถ้าแอนอยู่น้ำมันนะแอน
โอ้ยแม่แม่ท่านแม่ไปแม่ก็มันคือกัน
มันก็มัน
เออเพราะว่ามันไปกับน้ำมันไปกับอาหลงด้วย โอ้ไม่ใช่กระหังเด้อค่ะพี่น้อง
แอน
อ่ะแม่
สบู่ร้อยเก้าสิบและครีมร้อยเก้าสิบเก้าเท่าไหร่
จ้า เออ จ้าจ้า
เดี๋ยวให้คิดไม่จ้าจ้า
อะไรนะ
สบู่ร้อยเก้าสิบครีมร้อยเก้าสิบเก้าเท่าไหร่
ฮะร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้า
สบู่ร้อยเก้าสิบครีม
ร้อยเก้าสิบ
ครีมร้อยเก้าสิบเก้า
ครีมร้อยเก้าสิบเก้าบวกร้อยเก้าสิบบวกให้หน่อยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน
เพราะว่ายายบวกบ่เป็นนะ
ร้อยเก้า ร้อยแปดสิบเก้า
โอ้ย
เอ้ยสองร้อยแปดสิบเก้า
เนี่ยเดี๋ยวค่อยจะกำปั้นใส่เจ้าเด้อ
สามร้อยแปดสิบเก้า สามร้อยแปดสิบเก้า
สามร้อยแปดสิบเก้าบาท
สามร้อยแปดสิบเก้าโอเค
โอเคให้น้องเอ็นจ่ายชดงดทวง
นะคะ โอเคค่ะ เออใช่ค่ะจ่ายสดงดช่วง
อ่าจ่ายชดงดทวงนะแม้รู้สึกว่าแต่งตัวหาผู้บ่าวบ่
ค่ะ ภาพไม่ชัดเลยอย่าบ่นอย่าบินเสียภาพพจน์
แอน
<laughs> อ่ะแม่
แอน รู้สึกวันอันลูกแอนแต่งตัวสวยหาผู้บ่าว
โบแมนแม่คอยนะแต่งตัวสวยทุกวันซุมือคอยก็อยากแต่งซุมือซื้อขันคอยบ่ยอมแม่
แมนบ่เนาะ
แมนแมน
พี่จัว
แม่บ่ตัวหรอก
หุ่นอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้แต่งอย่างนี้
ไม่ชัดนะจ้า สวัสดีจ้าน้องแอนสีแดงสดใสจ้า
ไม่เคยแต่งเพราะว่าคุณแอนเนี่ย
เอ๊ แม่หนูแต่งอยู่
<laughs> กูจะเอาเรื่องให้มึง
บอกจะเอาเรื่องให้หนูให้ได้บอกแม่คอย โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแม่มาถ่ายรูปก่อนวันแม่มาวัน
อ้าว ว้าว
two three โอเคค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ยังคือเป็นจังซั่น
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง แอน แฟมิลี่ นะคะ ฝากช่องนาคน้อยหนึ่งหกแปดเก้าด้วยนะคะ ฝากช่องฟางหนึ่งหกแปดเก้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ